ครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คสามัญชนนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นทางสองทางเพจบ้านสวนสามัญชน Facebook ส่วนตัว อ่า แล้วก็ TikTok นะครับ อ่า ช่อง YouTube นะครับ รวมกันก็ประมาณ หมื่นกว่าคนนะครับ จะได้ผมก็ อ่าสิมาบอกพี่น้องนะครับ ว่าสิขอยุติการทำคลิป ในช่วงระยะหนึ่งก่อนนะครับ คือสิบ่ได้ปล่อยคลิปให้ พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าทางช่องทางเพจบ้านสวนสามัญชนก็สิมี คลิปที่ปล่อยตามจาก YouTube ไปนะครับสิปล่อยคลิปตามไปนำก้นนะครับสิตามไปตามหลังนะครับ อาจสิบ่หลายคลิปนะจะเป็นคลิปเก่าๆนะครับ โดยปัญหาสุขภาพทางร่างกายนะครับบ่แข็งแรงช่วงนี้ คือคือเมื่อยครับพักผ่อนน้อยแล้วก็ ยังแบบ เฮ็ดหยังแล้วมันเหนื่อยเร็วนะครับ ผมก็เลย ขอพักร่างกายสักพักหนึ่งก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง อ่าติดตามอีกทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ในการ ทำคลิปให้ผมนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ นำเรื่องมานะอ่าเรียนบอกพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามผมทุกท่านนะครับ ว่าอย่าฟ้าวถิ่มกันนะครับจะได้ก็ อ่าคอยเบิ่งคอยติดตามคลิปผมนำนะครับ หลังจากพักรักษาร่างกายแล้วนะครับ ผมสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับ หรือว่าสิอยากให้คลิปเฮ็ดคลิป อ่าในรูปแบบใดนะครับ เฮ็ด ไอ้คลิปแบบ ให้ผมอยากไปไสนะครับ แล้วผมก็สิเฮ็ดการบ้านเอาไว้นะครับแล้วผมสิเฮ็ดตามตามที่พี่น้องแนะนำมานะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้ เกียรติให้ให้กำลังใจกันได้นะครับ หรือว่าเม้นอิหยังก็สุภาพนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่านแล้วก็รู้สึกท้อก็มีนะครับ บางคอมเมนต์ผู้ที่ชื่นชมก็มีนะครับ ขอบคุณครับจะได้ก็ฝากติดตามนะครับขอบคุณครับผม